สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับเอาชนะสิงคโปร์ไปแบบใจหายใจคว่ำนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยโดนสิงคโปร์นำไปก่อนนะครับ2ลูก แต่ทว่านะครับทีมชาติไทยของเรานี้เราผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้เป็นที่แน่นอนแต่ผมพยายามโฟกัสทุกเกมตลอดเวลาในการเล่นว่าจะทำอย่างไรให้ออกมาดีและจะมีการ rotation ซึ่งเราต้องพยายามคิดถึงแมตช์ต่อไปทำอย่างไรให้สมดุลและเกิดประโยชน์มากที่สุด ซึ่งอิชิอินะครับยังกล่าวต่อไปว่าตอนแรกผมตกใจและเซอร์ไพรส์กับการโดนยิง2ประตูและเป็นลูกที่สวยและสุดยอดมากพอโดน2ประตูไปเราก็พยายามวิเคราะห์เกมในช่วงพักครึ่งนะครับ ซึ่งเขานะครับยังกล่าวต่อไปว่าสำหรับการ rotation แผงเกมรับแทบทุกเกมเป็นเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการแข่งขันที่ยาวทำให้ผมต้องการให้นักเตะ ลงไปเล่นและสร้างตัวเองให้เป็นตัวเลือกมากขึ้น เพราะว่าด้วยการซ้อมมันสั้นด้วยในระหว่างแมตช์ต่อแมตช์ และเขานะครับยังกล่าวต่อไปว่านักเตะอายุน้อยของไทยหลายคนมีความพยายามเราไม่ได้ไปฟุตบอลโลก 2026 ต้องใช้นักเตะอายุน้อยในทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อเตรียมทีมในระยะยาวเพื่อไปฟุตบอลโลกปี 2030 แน่นอนว่านักเตะไทยมีความสามารถเกมนี้ทุกคนทำงานกันได้ดีมากก็มาซาทาดะอิชิอินะครับสัมภาษณ์หลังเกมนะครับไว้ประมาณนี้นะครับเอาละเราเริ่มมาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันเลยนะครับ โดยที่ชาวเวียดนามคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าไทยแกล้งเสีย2ประตูแล้วค่อยตามมาตบทีหลังและทุกอย่างมันก็รวดเร็วเกินไปและสิงคโปร์ก็หยุดไทยไม่ได้ ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความเห็นว่าเสียไป2ประตูแต่ทีมชาติไทยสามารถกลับมาได้ไทยยังคงมีระดับมากในเกมนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นในระดับนะครับของทีมฟุตบอลไทยว่าระดับของไทยเมื่อเทียบกับทีมในอาเซียนเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากเป็นเรื่องยากเกินไปสำหรับทีมเวียดนามแต่ฉันก็ยังคงเชียร์ทีมเวียดนามให้สู้สุดใจกับทีมชาติไทย ขอให้มีชัยชนะและสามารถครองแชมป์ได้ ซึ่งท่านต่อมานะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับแสดงความเห็นว่าประเทศไทยยังคงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดในอาเซียน ไม่เคยมีทีมไหนเอาชนะพวกเขาได้แม้แต่เวียดนามในจุดสูงสุดก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้มากล่าวว่าโชคดีที่เราไม่เจอไทยในกลุ่มนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้เนี่ยนะครับมาแสดงความเห็นถึงแฟนบอลเวียดนามนะครับว่าการแข่งขันระหว่างไทยกับเวียดนามยังไม่มาถึงเลยแล้วทำไม พวกคุณเอาแต่วิจารณ์ทีมชาติเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็มากล่าวว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไทยยังคงมีระดับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมีชาวเวียดนามอีกคนนะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ใช่ สไตล์เกมไม่ต้องพูดถึงพวกเขากล้าหาญมาก และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้นะครับก็มาคอมเมนต์ว่ามอบถ้วยรางวัลให้กับประเทศไทยไปเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับได้มากล่าวว่า VAR Shopee นี่มันอะไรกัน เช็ค VAR ไป6นาทีมันบ้า คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มาเปรียบเทียบนะครับทีมชาติไทยกับพรีเมียร์ลีกนะครับดูทีมชาติไทยเล่นเหมือนดูพรีเมียร์ลีก คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่าสงสารทีมชาติเวียดนามจังหากเจอกับไทยเพราะว่าไทยเกมยังคงร้อนแรงไทยยังดีกว่าเราดูแมตช์นี้แล้วกลัวว่าหม้อไฟไทยเราคงไม่ได้กินแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ก็มากล่าวถึงทีมชาติไทยว่าประเทศไทยอยู่เหนือกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่าเคารพ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็มากล่าวว่าแต่ชาวกัมพูชาบอกว่าเขาอยู่เหนืออาเซียนไปแล้ว แหมนะครับชาวเวียดนามยังรู้ว่ากัมพูชาเนี่ยขี้โม้นะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าเอาตามตรงนะทีมชาติไทยก็ไม่ได้แกร่งขนาดนั้น แต่มันก็ไม่มีทีมใดที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยในการแข่งขันในอาเซียนได้แล้ว และคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่า นึกว่าสิงคโปร์จะกินไทยไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับมันเป็นพระสงฆ์ของพระเจ้าเวียดนามเตรียมทำฮอตพอตไทยแซบเวอร์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่า นั่นไงสิงคโปร์อะไรกันโดนตบตอนท้าย คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับแสดงความคิดเห็นว่านี่มันคลาสบอลของไทยเวียดนามได้แต่หวัง คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็มากล่าวว่าไม่เป็นไรไทยจะไม่เจอเวียดนามในรอบต่อไปในคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าโอ้นึกว่าเวียดนามจะเจอประเทศไทยก่อนเวลาอันควรเสียแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ สิงคโปร์เล่นดีแต่น่าเสียดายที่ไทยเล่นได้ดีกว่า ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าคิดว่าจะเจอเวียดนามเร็วๆนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่าโอ้โหไทยเหนือชั้นแต่สิงคโปร์เล่นดีมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยสมควรได้รับแชมป์ ในขณะที่คนนี้นะครับแสดงความเห็นว่าสิงคโปร์เกรดไม่ถึงและไทยก็แกร่งเกินไป คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยเป็นเหมือนพี่ชายคนโตในอาเซียนคอมเมนต์ต่อไปนะครับศุภณัฏฐ์ในเกมนี้เขาแบกทีมชาติไทย อยู่ในทุกส่วนของสนามเด็กคนนี้มีระดับจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่าประเทศไทยไม่กลัวชาติไหนจริงๆพร้อมเจอได้ทุกทีม คอมเมนต์ต่อไปครับเวียดนามจะเผชิญหน้ากับประเทศไทยคุณค่าที่คุณคู่ควร คอมเมนต์ต่อไปครับถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์ไทยจะได้แชมป์และถ้าเซอร์ไพรส์กว่าเวียดนามจะได้แชมป์ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้นะครับก็มากล่าวถึงเวลานะครับในการแข่งขันในนัดนี้นะครับในเกมนี้เหมือนเป็นการทดเวลาพิเศษซะอีก ซึ่งท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่าทีมชาติไทยเหมือนทีมยุโรปเลยดูเพลินตามากคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่ากับเกมของประเทศไทยแบบนี้ถ้าเวียดนามเจอเนี่ยเราต้องตั้งรับและสวนกลับอย่างรวดเร็ว ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ารอบชิงประเทศไทยเจอเวียดนามซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ก็มากล่าวในเชิงตลกนะครับว่าประเทศไทยหลีกเลี่ยงเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับอันที่จริงแล้วประเทศไทยยังแกร่งกว่าทุกทีมในอาเซียนที่เหลือ คอมเมนต์ต่อไปครับไทยเป็นแชมป์กลุ่มและจะไปเจออินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยได้แสดงคลาสและความกล้าหาญของพวกเขา ซึ่งท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่า ทดเวลา10นาทีโอ้แม่เจ้าและ VAR ก็กินเวลาเกือบไป5นาทีและคนนี้นะครับมากล่าวว่าประเทศไทยเล่นเหมือนญี่ปุ่นครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับที่ได้มาแสดงความเห็นในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับต่อเกมนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ